สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องช้อปปิ้งปังปัง วันนี้เรามาข้างนอกครับ มาหากาแฟกินนะครับ นี่เป้าหมายของเราก็คืออยู่ข้างนอกนี่เอง และข้างๆก็จะเป็นของกิน <laughs> คือชีวิตก็ไม่ต้องให้ไปไหนเลยครับ มีที่กินข้าวเรียบร้อย หลังจากกินข้าวเสร็จก็กินกาแฟต่อเลย คือไม่ใช่อะไรหรอกก็คืออยู่ นี่อยู่ที่ปั๊มนี่เองนะครับ เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันนะครับ นู่นร้านอยู่ตรงนู้น โอเค วันนี้พามากินกาแฟกันนะครับ ที่ร้านอเมซอน บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ ที่นี่ร่มรื่นดีมากๆ นี่ได้มาแล้วเอสเปรสโซ่เย็น ไปกินกาแฟด้วยกันเด้อ สวยไหมครับ ต้นไม้เยอะ วันนี้อากาศข้างนอกร้อน แต่ว่าพอเดินเข้ามาข้างในแล้ว เย็นสบาย เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ข้างหลังมีน้ำตกได้เสียงน้ำตกได้ยินชัดมาก คนไม่ค่อยเยอะครับ เมื่อช่วงกลางวันก็ ช่วงเขาทำงานกัน สวยไหม ก็ถ้าเราทำงานแบบ ประมาณว่า work from home ก็จะมีช่วงเวลาที่เราแบบ เหนื่อยๆแล้วอะไรเงี้ย ออกมาพักสายตาบ้าง นะครับ ก็ใครที่ทำ Youpik อยู่ตอนนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นสั้นๆ นี้ลองดู พามากินกาแฟวันนี้ หัวฟู นั่งอยู่ใต้พัดลมพอดี ผักกระจาย ผมเผ้านี่ไปหมดละ ครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะโหลดแอปเนาะ โหลดแอปสร้างรายได้จากการช็อปและก็แชร์สินค้า ผ่านแอป Youpik เนาะ ไม่ต้องลงทุนครับ แชร์สินค้าฟรีๆ แล้วก็ รับค่าคอมมิชชั่นได้เลย ทำได้นะ คนไทยก็ทำได้ พี่น้องคนลาวก็ทำได้ หรือว่าทางกัมพูชาก็ทำได้ แต่ว่าอยากรู้ว่าทำยังไงเนาะ ก็กดเข้าไปใต้ลิงก์ได้ครับ ใช่ครับ ก็จะมีคลิปสอน แต่ว่าเราต้องเข้าไปในกลุ่มก่อนครับ ว่าในกลุ่มเขาก็จะแชร์เป็นคลิปมาให้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับ แวะมาซื้อกาแฟ จะพาเดินชมบรรยากาศข้างนอกครับ สวยมาก แดดแรง แดดแรง แบตใกล้จะหมดแล้ว เอาให้หมดเลย เนี่ยข้างหลังสวยมาก สวยมาก ต้องมาช่วงเย็นๆ แดดครับ แดดครับตอนนี้ ข้างๆก็จะเป็น KFC ของกินครับ ฝั่งนี้ของกินเยอะ แต่ไม่กินเพราะว่ากินมาจากบ้านแล้ว ออกมาหากาแฟเฉย เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ คนไม่ค่อยเยอะ สบายดีพี่น้อง คนลาวด้วยเด้อ สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ ฝากติดตามช่องช้อปปิ้งปังๆด้วยนะ คือช็อปแล้วได้เงินคืนน่ะมีอยู่ที่เดียวตอนเนี้ย ก็คือที่แอปนี่แหละ ถ้าใครอยากซื้อของแล้วได้เงินด้วยก็กดเข้ามานะครับ กดเข้ามา ก็มีกดเข้าไปใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แหละ ถึงรถแล้ว นี่รถจอดอยู่นี่ อยู่ในปั๊มมี KFC ด้วยครับ มาที่เดียวจบ พามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะกลับไปแชร์สินค้าให้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอัปเดตดีๆ วิธีการสร้างรายได้จากการช็อปสินค้าผ่านแอปนะครับ ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว ขอให้เรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ ช่วงนี้อยู่บ้านก็ยิ่งเหมาะในการที่จะทำเงินนะครับ เป็น work from home อ่ะ อยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ด้วยการแชร์สินค้าจากแอป Youpik ในเครือของ Lazada ช่วงนี้มีการเปิดตัวออฟฟิศใหม่ด้วยครับ เปิดตัวออฟฟิศใหม่เขามีโปรโมชั่นลดแรงมากราคาแบบลดราคาเป็นพันเลยนะ ลองกดเข้าไปดู เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่ม LINE นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับช้อปปิ้งปังๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตดีๆนะครับไปได้กาแฟแล้วไปกินกัน กลับบ้านกันนะครับ บ๊ายบาย สบายดี